สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พาฝรั่งพากิน ยำวุ้นเส้นฮอทดอกลูกชิ้นปลานะคะ เนาะ โอ้ยกินแบบนี้เลยซามันโซ่นี่โอ้ย บอกให้ตักกินกับในนี้เลยไม่เอาว่างั้นแต่สีแดงมากไม่ได้แบ่งนะเผ็ดนะป๊าป๊า โทมัสมะเขือเทศ เรียก โอเค อ่ะปักสลัด <laughs> ก็บอกสลัดด้วยปะนะเอ้ยขากหลายเด้อมาพี่น้องจ๋า อยากกินแซ่บๆแบบพริกแดงๆเลย เบิ่งฝรั่งเด้อ บ่ทันเอิ้นว่า บ่สะใจอะ
อืม
แต่ป๊าป๊าอยู่จะเผ็ดอะนะ
อืม
เอากากหมูมาใส่ด้วย <laughs> เปรี้ยวสะใจ อัน ไปเจอเห็ดหูหนูขาว
อืม
กินแบบนี้ กุ้งตัวใหญ่ๆไปกันปะ
อืมอืม
เผ็ดไหม หน้าแดงปึงอ่ะ ลืมจับให้ก่อนนะคะ โอเคป่ะ
อืม
มันหน้าแดงปึงอ่ะ รอดไหมว่ากัน จอรี่มามานี่อปาเอส
อืม
สั่งตู้ซ้ำ ลืมอยากใส่พริกน้อยก่อน มันคว่ำลงไปแล้วอะ คว่ำครกแล้วอะ แบบเปรี้ยวๆ กินผักเยอะๆจะไม่เผ็ดด้วย คุณเต็มเลย ไม่เยอะ พี่กัน
Dat is onze buur.
มีใครมากดออด
Dirty. Dirty.
มาขัดจังหวะกินเลย ครับ ไม่เผ็ดแต่ว่าไม่ถึงกับ จี๊ดขึ้นหัวนะ แต่สำหรับฝรั่ง เผ็ดเลย นางบอก thank you ขอบคุณนะที่ไม่แบ่งใส่พริกน้อยก่อน <laughs> ลืมนะคะตอนคว่ำลงไปอ่ะ สะใจ กุ้งตัวใหญ่ๆ กากหมูแก้เผ็ดนะคะ สงสัยเพื่อนบ้านจะมาถาม ถึงปู่
So dat was wel roken daar. Ja, dat is zo.
กลับมาแล้วพี่น้องขาโอ้ย neighbor ญาติเพื่อนบ้านมาคุยเรื่องคนตาย71ปี เดี๋ยวยายจ๋ากินอิ่ม ยายจ๋าก็จะไปงานศพของย่า พี่ปองเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้รอบตัวเลย <laughs> แต่แก80 กว่านะสองบ้านนะ ยังแข็งแรงนะคะ แต่ว่าคนแก่เนาะมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา Ouder dan altijd
Ah ja.
Dat is oma. Gewoon vallen.
Want soms zijn ze zelf van, ja, de hele dag zijn goed en dit en dat, en dan s'avonds moet zijn.
Je weet dat nooit. Daarom is dat voor jou in vallen in nacht in de room sick. Direct bloed checken. Niet denk alleen voor ouder. บอกลูกสาว เป็นลม2 ครั้งติดต่อกัน2 วัน บอกให้ไปเช็คสุขภาพเลยวันนี้ เข้าไปตรวจเลือดรอฟังผล นะ
Dat voor voorvallen met oude mensen dan met jonge mensen.
ย่าง นะคนแก่ไม่รู้ ไปกันง่ายๆสุขภาพแข็งแรง71 ปี เดินออกกำลังกายทุกวัน กลางคืนไม่ตื่นซ้ำ ช่วงนี้ Een servat voor opa.
Dan is dat wel snel op zich. Het eten wel. Mm.
Leeft het zo papa?
Hm?
Hm? Dat is dat. Hm? Antwoord vandaag.
Nog niet.
Voor check wie gaan vandaag.
Alles zo
วันนี้เราฟังผลปู่ตรวจเป็นยังไง ไม่เราต้องโทรเข้าไปนะคะ
Ja, dat is het.
มาม่าทำเยอะเนี่ย นี่ ทำน้อยแต่เขาไม่เป็น อิ่มแล้ว วันนี้ไม่อิ่มเร็ว เพราะก่อนมากินกล้วยมาลูกนึงเนาะมาจากที่ทำงาน ป๊าป๊าตักเอาแต่เส้นไปอ่ะเยอะแฮปอะไรนู้เดี๋ยว เส้นร้อน ตามไปเถอะ
Ma,
Dank je.
mama, papa, tot jij gedaan zijn met dat video, ik ga jou ook een video laten tonen.
เวลาตัววิดีโอ
Dat dat paar maanden geleden gekeken hebt.
นะ บอกจะโชว์วิดีโอ
Ik hoor even.
เผ็ดไหมป๊าป๊าโอเค
Mm.
หน้าดำหน้าแดง อิ่มแล้วมาม่า มาทำเยอะ Ik moet wisselen kleden ก่อน ฮะ ปนาโจ๊กเกอร์ เดมกกัน ไปเปลี่ยนเสื้อดำปะใส่นี้ก็ได้นะ ที่นี่เขาไม่ฟิกอะไรมากมายนะคะไม่รู้มีคนเยอะป่ะ น้ำมูกไหลแล้วป่ะป๊า
Mm.
เพชร <laughs> ฝรั่งเผ็ด อุ้ย หูแดงแป้นเลยพี่น้องคะ ฝรั่งเผ็ด โอ้ แซ่บอีหลี อย่ากินเผ็ดมากเลยเจ็บท้องนะป๊าป๊า รอบนี้เผ็ดเกินเนี่ย เห็นไหม ดูสิ
Mm. Genoeg.
สนุกโอเค เผ็ด ไม่ได้แบ่งให้นางก่อน คำสุดท้ายไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะใส่กล่องไว้กินตอนเช้า <laughs> ทำเยอะเกิน มือเติบ โอเคนะคะ คลิปนี้เราก็ฝากไว้แค่นี้แกล้งฝรั่งหูแดงหมดเลยพี่น้องจ๋า รถเปี้ยเลย <laughs> ขอโทษป้าป้าเพชร โอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปแล้วค่ะ ฝรั่งบ่ค่อยจอยเท่าใด เครียดเมียบ่แบ่งไว้ให้ แต่ก็อยากกินนำ <laughs> สวัสดีค่ะ ตั้งขี้มุกโชว์ สวัสดีครับป้าป้า
Ja.
แซ่บบ่ แซ่บบ่
Waarom moet ik dat?
โอ้ปีกัน <laughs> พูดไม่ออก